ป้าเดี๋ยวจอยรอนาน อุ้ยเขายังไม่ได้หมักผมเลยอะงั้นเดี๋ยวขอไปหมักผมแป๊บนึงนะ
ไม่ ไปเถอะเดี๋ยวจะรอนาน
จอยตายไปแล้ว
คนไทยนี่ตลกจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ประเทศของเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม มันโคตรเศร้าเลย ตอนแรกก็เกิดเป็นยุง แต่ก็ตาย กลับชาติมาเกิดเป็นแมลงสาบ ก็ตายรอบสองอีก นี่มันตายซ้ำตายซ้อนตายแล้วตายอีก หัวเราะเป็นภาษาอินโด ถึงจะเป็นยุง จะเป็นปลวก จะเป็นแมลงสาบ แต่คุณก็ยังได้เป็นตัวเอกเลยนะ อย่างที่แอดเคยพูดไปใน episode ที่ 1 คนไทยเป็นคนตลก รักในความขำขัน สร้างสรรค์ บันเทิง ความสนุก และการเล่นมุกของคนไทยเป็นธรรมชาติ มันก็เลยสะท้อนออกมาในสื่อและโฆษณา เพื่อนๆหลายๆคนก็อยากจะดู episode ที่ 2 เมื่อชาวอินโดนีเซียชาติที่ชื่นชอบในเสียงหัวเราะเหมือนกัน มาเจอโฆษณากวนๆปั่นๆแบบนี้ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร จะว่าไปแล้วโฆษณาเก่าๆแบบนี้ แม้แต่คนไทยบางคนก็ยังไม่เคยเจอ ซึ่งสมัยก่อนเราเห็นได้เป็นปกติทางทีวี แต่ว่าปัจจุบันนั้นค่อนข้างหาดูได้ยาก ไม่ค่อยจะดูทีวีเท่าไหร่ ก็เลยทำให้คนยุคหลังๆไม่ได้เห็นโฆษณาแบบนี้
ร้อน เบอร์ 3สิ
งั้นเราไปดูพร้อมกันกับคลิปนี้ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชาวอินโดนีเซียได้มาเห็นโฆษณาไทยสุดปั่นสุดกวน งั้นเราไปแอบดูความคิดเห็นกัน
เฮ้ย นี่ยุงนะ มีไข้เลือดออกด้วย อวบนะเราอะ
คนนี้ได้บอกไว้ว่า การเป็นแมลงทำไมมันดูเท่ได้ขนาดนั้น ทำไมเขาคนนี้ถึงได้รับบทเป็นแมลงตลอด แถมยังมีบทพูดที่เยอะที่สุด และเด่นสุดเหมือนกับเป็นพระเอกอีกต่างหาก
ที่ทำให้เธอเพ้อไป ผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป
ชาวอินโดคนนี้ได้บอกเลยว่า นี่คือผลงานเก่าของเขาก่อนที่จะกลายมาเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์แรมโบ้ แหม่ดังขนาดที่มีชาวอินโดจำกันได้เลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า อันนี้แค่ดูโฆษณาเรายังไม่เบื่อเลย รู้สึกเหมือนกำลังดูละครหรือซีรีส์อยู่เลยนะ
ขอดูหน่อยเด้อ
ตาย ด้วยเช่นไร
ความคิดเห็นนี้ได้มาเผยความรู้สึกในใจ มันโคตรเศร้าเลย ตอนแรกก็เกิดเป็นยุง แต่ก็ตาย กลับชาติมาเกิดเป็นแมลงสาบ ก็ตายรอบสองอีก นี่มันตายซ้ำตายซ้อนตายแล้วตายอีก หัวเราะเป็นภาษาอินโด
พวกกูเนี่ย เกิดมาก่อนมนุษย์ รอดมาทุกยุค ตายยาก
แต่ตาย
ความคิดเห็นนี้ได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยกับฝรั่งเศส มักจะเป็นตัวชี้วัดในการทำโฆษณาอยู่เสมอ นึกถึงสมัยเรียนมหาวิทยาลัย วิชาตลาดและการสื่อสาร เคยวิเคราะห์โฆษณานี้ พูดตามตรงเลยนะ โฆษณานี้มันตลกมาก แบบมันทำให้หลุดโลกไปเลย และโฆษณาไทยก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เพราะมันจะมีความแปลกใหม่อยู่เสมอ รู้สึกพอใจมากๆ และมันก็สุดยอด เยี่ยมไปเลย ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกเลยว่า โฆษณาไทยส่วนใหญ่มักจะรู้สึกไม่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าในโฆษณาเลย แต่ว่าท้ายที่สุดก็โยงมาโฆษณาจนได้
แต่ลูกเองก็ไม่ธรรมดานี่คว้าเหรียญทองแชมป์อนุบาลวิชาคณิตมาใช่ไหมล่ะ
โอ้ธรรมดาพี่
ชาวอินโดคนนี้ได้บอกไว้ว่า ในที่สุดก็ได้ดูโฆษณาไทยอีกแล้ว และโฆษณาไทยไม่มีอะไรมาหยุดความฮาได้เลย มันตลกเกินต้านจริงๆ แถมยังมีพล็อตเรื่องที่ทวิตแบบสุดๆอีกด้วย
ยังดีที่นี่เป็นแค่โฆษณา ไม่งั้นนะจากหัวดีจะกลายเป็นหัวเละแล้วไง เอานี่ไป หมวกกันน็อกพี่หัวดี
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า โฆษณาที่มีคอนเซปต์แบบนี้ ถ้าโผล่มาในทีวีไม่มีทางเปลี่ยนช่องแน่นอน และถ้าเจอใน YouTube ก็ไม่มีวันกดข้ามแน่ๆ คอนเซปต์แบบนี้ทำให้โฆษณาไทยอยู่เหนือชั้นอินโดมากเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า มันเจ๋งกว่าซีรีส์ละครอินโดซะอีก นักแสดงโฆษณาไทยเล่นได้อินกับบทสุดๆ
มันจะระแวง เครื่องบินตกใส่รถ
มาซื้อประกันนี่เงินติดล้อเหอะ ผ่อน 0% 6 เดือนพี่
ไม่มีตังค์
ชาวอินโดคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ถ้าเป็นโฆษณาในไทยไม่จำเป็นต้องมีนายแบบ หรือนางแบบที่หล่อสวยดูดี หรือมีชื่อเสียง ขอแค่สื่อสารให้ถึงและแนะนำสินค้าได้ก็พอ ซึ่งมันต่างจากอินโดนีเซียจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า สาบานเลยนะว่าโฆษณาไทยเนี่ยมันฮาที่สุดในโลกจริงๆ
พัดลมฮาตาริไปอะค่ะ
มันดีไง
สำหรับการออกอากาศทางทีวีของอินโดนีเซียตอนนี้ ควรมีโฆษณาตลกๆแบบไทยบ้างนะ จะได้ไม่น่าเบื่อในช่วงโฆษณา ชาวอินโดคนนี้ได้บอกไว้ว่า คนทำโฆษณาของประเทศเพื่อนบ้าน หมายถึงประเทศไทย สุดยอดจริงๆในความคิดสร้างสรรค์ ดูคลิปนี้แล้วก็ชอบเลย แต่โฆษณาท้องถิ่นของอินโดเนี่ยกดข้ามรัวๆ
Wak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 
คนนี้ได้บอกไว้ว่า ว้าว โฆษณาแบบนี้แหละที่หาไม่ได้ในอินโด ไม่ใช่แค่การแสดงที่ยอดเยี่ยมและทุ่มเทสุดๆเท่านั้น แต่เนื้อเรื่องกับทีมก็ตลกฮาบันเทิงมากๆเลยแหละ ชาวอินโดคนต่อมาได้บอกเลยว่า ไม่แปลกใจเลยที่โฆษณาพวกเขาตลกได้ขนาดนี้ เพราะพวกเขานั้นครีเอทีฟจริงๆ
ได้เดี๋ยวจอยรอนาน อุ้ยเขายังไม่ได้หมักผมเลยอะงั้นเดี๋ยวขอไปหมักผมแป๊บนึงนะ
ไม่ ไปเถอะเดี๋ยวจะรอนาน
จอยตายไปแล้ว
ชาวอินโดคนนี้ได้บอกไว้ว่า คนไทยนี่ตลกจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ประเทศของเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม
ลดแค่ของนอกกายนะครับ
ค่ะ
ยิ้มได้เสมอด้วย TQM ประกัน
และขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ได้บอกไว้ว่า ถึงจะเป็นยุง จะเป็นปลวก จะเป็นแมลงสาบ แต่คุณก็ยังได้เป็นตัวเอกเลยนะ แหม่และนี่ก็คือ episode ที่ 2 กับความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียที่ชื่นชอบดูโฆษณาสุดปั่นของไทยสุดๆ ส่วนใหญ่ก็ยอมรับกันเลยว่าโฆษณาไทยเหนือชั้นจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดแชร์ความฮาไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks Donate มาให้แอดมินตลอด และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
จะไปตามมาให้
ส้มรอพี่แป๊บ ผู้ใหญ่สมัยนี้หลอกยากนะ ว่าแต่เราไปไหนกันดีเนี่ย